ป้าทำไมแพงขนาดนี้
ได้ไงอันนั้นห้าสิบอันนี้ยี่สิบ
สวัสดีค่ะปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะวันนี้มารีวิวนะคะ
หนูกินแต่ดักแด้เลย
นะ
อาหาร
หนูกินแต่ดักแด้
ที่ไปเดินคลอง
ก็ไม่รู้กันนั่นเนี่ยนั่นดักแด้เขาขายจานละสิบบาท
คลองถม ก็แต่ว่าภาษาเลย ภาษาภูไทย
ห้าจานนั่นน่ะ
ภาษาลาว มารีวิวอาหารที่ไปซื้อมาจากคลองถมว่า
เดี๋ยวอันนี้มันไม่ เดี๋ยว อะไรลุงไหม
เบิดเปล่าเอาออกเบิด
ได้พี่เหลือมาบ้างเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งดิ
นั่นกุ้งกุ้งอ่ะ
มาเบิ่งดิ
กุ้งถาดละสองร้อย
อันนี้ก็คือ
เอาออกมาด้วยนั่นของว่างของนอก
มะแรงนะคะ insect fry เขาเรียกว่าอะไร อืมแล้วแต่
อุ้ยโทรศัพท์มาเขามาดิ
ไม่ได้ทอดใช่ปะแมงสดิ้งทอด
ใส่แมงสดิ้ง
อะไรเมนูอะไรขึ้นมาก่อน
ดักแด้
แมง
เอาตำเด้ตำก่อน
แมงสดิ้ง อันนี้เมนูแรก
มาลองดูสิ
ส้มตำกับแมงแค่นั้น เพราะว่าอันอื่นเราป้าก่อน
ไว้ขึ้นไปเลยกินโดนแทน
เดี๋ยวกินครั้งแรกแล้วก็จะได้ติดใจ
กินแล้วจะติดใจ
มันก็เป็นดำๆฮะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนู
มันไม่มีหนอนแน่นะ
ส้มตำอันนี้จะเป็นส้มตำไข่
อันเดียวกันมันไม่ใช่เหมือนหนอน
แล้วก็
แต่กินเขากินมันนี่เป็น
ตำปลาอุ้ย
แกออกก่อนไป
อือหือ
ตำปลานะคะไม่ใช่ตำปลา
แบบบ่เห็นแห้งนะ
นี่ไง
เป็นลมดี
มันคิดถึงรสชาติที่เคยกินมาก่อน
เมนูต่อไป
แต่ว่ามันไม่เค็ม
ป่นปลา
ลืม
ป่นปลานะจ๊ะทุกคน
ลืมไปเลยว่ามันรสชาติแบบนี้ ลืมจริงๆ
ใช่
ต่อไปเป็นแกงจืดให้ลุงค่ะ
เนี่ย มันจะมี
มันมีต้มจืดอันนึงขอเทให้ลุงอ่ะหอย
มันจะตามไปด้วยกลิ่นหอมแบบ
นี่นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
บอกไม่ถูกนึกออกว่า
อันนี้จะเป็นแกงหอยนะคะ
เป็นหอมรสดีเหมือนซอสอะไร หอม
แกงแกงหอยกะทินะคะ
มีความหอม
แล้วก็จะมี อันนี้แจวค่ะ แจวปลาร้าดิบ ขนมจีน เส้นขนมจีน เส้นขนมจีนก็ตามมาด้วย ตามมาด้วย นี่แม่เอามาให้หน่อย
น้ำมันคือหลาย
น้ำขนมจีนป้าจัดมาให้ทุกน้ำก็คือน้ำเขียวหวาน ป้าจัดมาให้ทุกน้ำเลย แล้วก็น้ำยาป่า
ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าน้ำยาป่าป้าซื้อแต่น้ำยาเขา
แล้วก็น้ำยากะทิ คือจัดมาให้ทุกยี่ห้ออะแล้วก็อันนี้ก็ป่าสองถุง
ต้มจืดอยู่ตรงไหนมีไหมไปดูก่อน
โอเคอย่าล่วงนะคะ แล้วก็มี อันนี้จะเป็นกุ้ง อันนี้กุ้ง
แม่น้
กุ้ง กุ้งแม่น้ำเผาเหรอ
กุ้งเผา
กุ้งเผา กุ้งเผาวายหนึ่ง แล้วก็จะเป็น อันนี้ใจตรงเดียวเลยปิ่มก็บอกว่าปุ้ยซื้อหอยแมงภู่หรือยัง ปุ้ยก็คือปุ้ยซื้อแล้ว
เออ เกือบเขาถ้าเขาไปอะเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาซื้ออย่างแรก
หอยแมลงภู่ กินทีเดียวเลย
ต้มจืดมี
ใจตรงเดียว
แล้วก็อันนี้จะเป็นแซลมอนดิบที่พ่อชอบ
มีถุงต้มจืด
แล้วก็เอามาใส่ส้มตำนะคะ
เดี๋ยวกินส้มตำก่อนกับแม่นอกนั้นก็รอป้าเหลือ
กินกินกับตำมะ
ำวาซาบิ
มีส้มตำสองอย่างคือส้มตำไทยไข่เค็มกับตำ
ฮุ่ง วาวาซาบิ แถมสไลด์มาด้วย
อืม
ป่า
แจกช่วยคนละใบ
แล้วก็มี อันนี้อะไรอ่ะ
มองเห็นไหมต้มจืดอ่ะ
อันนี้แกงอะไรอ่ะ
โอ้นี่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 
อะไรนะต้มแซ่บนะ
ต้มแซ่บนะจ๊ะ
ต้มแซ่บนั้นร้อยหนึ่งแล้วนั่นน่ะน่าเกลียดเนาะ
โอ้โหป้า
ต้มแซ่บ
ไปซื้อ ถุงอร่อย
ป้าซื้อสองร้อยนั่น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 
อันนี้อันนี้ของอันนี้ของ
ต้มแซ่บอะ
เอาไหน
โปรด
นี่
ก็คือปลาร้าปลาดุกนะคะซื้อมาสองถุงเอาไว้กินมื้อเช้าด้วย
ไม่หนูซื้อมาร้อย
นี่
กินมื้อเย็นด้วยนะคะ
ซื้อไหมนะไหวเนี่ย
ร้านร้านเดียวกันหรือเปล่า
สองร้อย
ปลาร้าปลาดุก
นี่
เอ้าร้านเดียวกันไหมร้านที่เราให้ให้ช่างน่ะเหรอ
ร้อนร้อนๆข้ามมึงเลยนะ เออ
ให้หยิบช่างน่ะเหรอ
เจ้าแต่มันเจ้านี้อร่อยเด้ เจ้านี้คนละเจ้ากับตัวเองเด้เปล่า
แล้วก็อันนี้จะเป็น
โอ้เจ้าเนี้ยเนี่ยเนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ยนะ
โอ้ยไม่กล้าซื้อกินได้แพงขนาด
ต้มเอ็นแก้วนะ
นี่
นี้นะ
คะ
สองร้อย
ต้มเอ็นแก้วนะคะ
อันนี้ผสมผสม
แล้วก็จะมี
ซื้อเป็นขีดไม่ไมู่ให้เขาคน
หม อันนี้อะไรอะหมูฝอย
ถุงซ้อนลุงหมักเอาไว้
ส่วนผลไม้ก็จะมีเงาะสองโล แล้วก็มะม่วง มะม่วงอันนี้โลละยี่สิบห้าบาท ที่ปุ้ยซื้อมาหมือนะโลละเจ็ดสิบบาท
โอ้ยยี่สิบห้าบาทพายเซ รู้จักไหมคะพายเซอ่ะ
ไม่รู้จักแปลว่าอะไรนะคะไพเซ
พายเซคือถูกมาก
มันได้หลายหลาย
เอ้าเหรอ
หอบบ่ไหว
เนี่ยอยู่ปราจีนอยู่อยู่ปราจีนอะราคามะม่วงมีหื้นอยู่อุดรโลละเจ็ดสิบบาท
ยาง
งง งงมาก
งงมากสีถาสาม
นะคะ
หอด
โลลอย
อันนี้ก็เป็นอาหารที่มามื้อนี้นะคะ อ๋อแล้วก็จะมีนี่ด้วยค่ะ
ปาด ตำตำอีหยังคือเป็นตะแสบแบบนี้
นมเปรี้ยวเอาไว้เวลากินเยอะๆ แล้วก็จะได้แบบแก้ท้องอืดนะคะ
ตำละ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะมากิน
ไม่เผ็ดบ้าอะไรเนี้ย
ส้มตำกันนะคะ
กินกินไปไหน
อืมคน
ยังโหด
เผ็ดเหรอคะ
ดูกระติบข้าว
เผ็ดเหรอคะ
โอ้ยส้มตำส้มตำส้มตำ
แต่ถ้าไม่เผ็ดมันก็จะไม่อร่อย แต่มันคือเผ็ด
ไหน
ซื้อเจ้าที่เข้าไปนั่นบ่
ใช่
ปลาร้าเป็นตอนๆเลย
ของข้านั่นแหละ
ปลาร้าดิบเลย
จะลองชิม
ตำแซลมอนก็ครกละร้อยห้าสิบคุณเหรอเว้ยเนาะ
โอ้ยป้าไม่กินเด้อแซลมอน
ได้บจากตอนนี่ล่ะ
กินบ่เป็น
แต่ว่าเราไม่กินเหมือนกันเราก็ไม่กิน
อ่ะ
ว่าไปกินบ่เป็นได้แซลมอน
ไม่กินเหมือนกัน
บ่ได้เสียเงินหย่อน
ดีแล้วไม่ต้องเสียเงินนะ
เอา
ไม่กิน
อันนี้ไปฝึกกินมากเลยกินเป็นได้ไหม
ถึงเงินเอาไว้สิบบาท
อืม
หมูฝอยเนี่ย นี่เนี่ยจักจะแสบบ่แสบแล้วบ่เป็นเจ้าหุ่นเจ้าปุ้ยไปเผาอยู่เจ้าหุ่น
ไปกินคำแรกตอน
อืม หอยแมงภู่เปรี้ยว
เอาแล้วของป้าเหลือแล้วยังเหลือถ้าป้าเหลือกินไหมเนี่ย
เพราะนั้นนี่ไงล่ะปนเขาสากซื้อปนก็ใช้เจ๊ปนอย่างเดียวเธอจะ
เราจะกินแต่อาหารที่ไม่มีไขมัน เราจะไม่มี
ฮะ
เปรี้ยวเปรี้ยวหอยแมงภู่มาเร็ว
นี่
ไม่มีไขมัน
ถ้าใครไปซื้อของเก่งๆไปดูเถอะของ
เย็นปะ
คือ
ถ้ากินร้อนๆแบบเนี้ย
นี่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 
ติ๋ม
เอา
อุณหภูมิ
มาลองมาลองชิมดิมาลองชิมต้มส้มตำมา
ไม่ต้ม
อุณหภูมิในร่างกายมันจะ
ไม่ได้หรอกมัน
มันพอได้อยู่นะ
นี่อันนี้อันพวกคุยซื้อของทานปลา
แต่ว่าไอ้เนี่ยเผ็ด
อืมส้มตำนี่สะใจมาก
เห็นไหม
คุณเราเป็นคนซื้อส้มตำเนี่ย
ร้อยหนึ่งเราซื้อสองร้อยเสีย
ใครรู้ใจ
เอาเอาไปไกลๆเลยปะตรงนี้
ลูก
อืม
ก็เอาถ้วยให้แม่บางทีเอาถ้วยที่เป็นแบบไอ้นั่นน่ะ
ง่ายๆตรงนี้เลย
เอาถ้วยที่เป็นแบบกระมังนะ
นี่แหละรวมมิตร นั่นแหละแกะที่หนูซื้อมานั่นแหละโอ้ยมาค่าหน่อยป้าตุ้ยซื้อมาไม่มีน้ำมี
พี่จุ้ยมีนา
เนี่ยทำไมป้าที่ใช้แบบนี้เพราะ
ค่าเลย
มีนา
ป้าทำโอ้ย
ไม่กินไหมเนี่ย
นั่น
ต้นไม้เนี่ย
น้ำซุปตั้งหาก
นาเล็กมากินไหม
แยกไม่แยก
ไม้ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้ไม้
เอา
เออบ่ได้
ไม้อะไม้อันนี้
อันนี้เผ็ดไหม
ลองชิมดูดิก็บอกว่าไม่เผ็ด
พี่ออกมาพูดมาดิ
เออเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
อ้าวแล้วแล้วของป้าเรือล่ะเอาไว้ให้ป้าเรือ
โอ้ยไม่ต้องห่วงป้าเหลือ
ก็เหลือกับกินต้มยำ
หมูหยองเนี่ยก็มีนี่ไงปนเนี่ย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 ของกินกับ
อืม
ขนมจีน
กินก้อนเถอะ
เทหนูก็เทใส่ถ้วยสิ
เอาเอา
มันเอากุ้งมาให้ป้าเหลือ
แมวแมวแมว
ไม่ต้องห่วงกุ้งมันยังไม่ได้ลวกก็มี
ออกไปฟังพื้น
ไม่ไม่เพราะว่า
แล้วพออยู่แล้วฟังคุณอ่ะ
เป็นสตรีมอะ
แมวเหมียวมา
แม่
ฮะ
อุ้ยเบื่อ
เอาเคลียร์ออก
ว้า
หรือยังอ่ะ
ดมันซื้อมา
ลุงหมังมากินกับ
เปรี้ยวอะยัง
แล้วจากหรือยังจะเลย
ข้างนอกไหมไปไปไป
เพราะว่า
น้องแมว
ลุงหมัง
มา
แม่มันมากวน
กินพุ่นแล้วเรานั่งญาติเขายังหน้าเอิ้นยัง
พอได้อยู่ใช่ไหมเปรี้ยวส้มตำ
ได้ได้
ผ่าใช่ไหมหัวกะโหลกเป็น
ไป
ได้คืออร่อย
กะโหลก กะโหลกคือเป็นกะโหลก
แต่ถ้ากินคนเดียวไม่อร่อย
ทำไมเขาใส่บวบด้วยอ่ะเนี่ย
ต้องแย่ง
ลูกหมังก็ไป
ลุงมามานั่งนี่
เออ
ลุงหมากจะไม่เข้าลุงหมากจะ
ก็บอกว่าจะเข้าถ่ายรูป
โอ้ยลูกมาระวัง
เอาเอา
พี่ทำผมไม่ได้อยู่ห้องตรงนี้
ได้อยู่
ได้
ได้
นี่เป็นเธอแล้วจริง
แล้วอย่างเงี้ย
เอา
เป็นเพื่อนอยู่แล้วเอาสิ
เอาเอาถุงมา
อ่ะ
โทษโทษ
เอาถ่ายรูปให้หน่อย
นั่นละนั่ง
กันนะ
จับเอาจานน้ำลง
ละ
อ่าเออวันนี้
เอาเอาเอาเพิ่นอยากนั่งกับหลาน
เนาะเออเอาเอานั่นกับหลานเนาะ
เอาน้องแมวถอยไป
อบอุ่นอบอุ่น
งั้นเปรี้ยวอบอุ่นอบอุ่น
หลานให้อบอุ่นอบอุ่นเอา
เออ
เอาเฉียงเฉียง
เอาประตูนั่งนั่งข้างลุงมักอ่ะนั่ง
เอ้ยนั่งใกล้กันดูแล้วย่ายนั่งไหนก่อน
ขยับมา ไม่นั่งใกล้รถให้ลูกให้หลานท้ายลูก
ปลาปลาร้าดิเป็นตอนๆเลยอ่ะ
นั่นแหละ
ก็น่าดิ
โอ้
ของนาไว้
ฮะ
ตำไทยแล้วกัน
ต้มข้างในต้มเหมือนเอ็นมาให้นาไว้นี่
ไหน
นี่ย่างอันอันนี้นะก่อนนาเล็กเขาก็ซื้อมากะนาเสียบนี่ของเขาเหลือเอาย่างเดียวนี่
อืม อ่า
สองร้อยแบบนี้
เอ็ดเลย
เขาไม่คละเลยเขาเอา
สองร้อย
โอเคค่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ
เอ็นแก้วอย่างเดียวอันนี้มันคละ
ลุงหมักกินข้าวกับอะไร
เอ็นเกี่ยว
มันมีน่อง
เนาะ
นี่นี่
ลงน่องลาย
ครับครับโอ้
ลุงหมักกินกับไก่ใช่ไหมคะ
แต่บ่มีดอกเด้อเบียร์เบอร์
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยมีมีแกงจืดลุงหมักด้วยนะ
บ่บ่บ่ กินแล้วมื้อเว้นนี่กินเบียร์
อืม
แกงจืดน้องหมากก็มีแต่น้องหมากเขา
ไม่ยกนะ
อ๋อ ลุงหมักจะกินแค่นี้ใช่ไหมคะ
ให้กินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมหอมมากถึงไหมแก้
ลองชิมดู
ไหม
ลุงหมักจะอะไรบ้าง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่เอาคนเดียวมั้ย
พอกระตักเสริมแล้ว
อืม
ลุงเข้ากล้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลุงก็แยกวงแล้ว
ได้ไหม
อ่
อ๋อ
เขาเขาถ่ายกล้องแล้วเขาก็แยกวงแล้วแหละ
า
เดี๋ยว
อืม
โอเคค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ
เดี๋ยวถ่าย
เออ
คะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
ลุงถอด
โอเคได้ได้อย่างก่อนได้ดีดิ
เออมาอยู่มาซื้อบ้านมาอยู่ทั้งครอบครัวแล้ว
อ๋อ
แล้วเป็นคือมาอยู่บ้าน
รักมาซื้อบ้านอยู่ขอนแก่นแล้ว
จังได้จังไปหูจักเขาเหรอโตกัน.